ชาวบ้านพากันมารวมตัวกันที่วัดในวันอาสาฬหบูชา เพื่อเวียนเทียนรอบโบสถ์ เด็กวัยรุ่นก็มารวมตัวเช่นกัน บางคนก็มาเป็นคู่ บางคนก็มาหาคู่เอาข้างหน้า เมื่อได้เวลาแล้ว ทุกคนก็มายืนต่อแถวด้านข้างโบสถ์ พากันจุดเทียนและธูปเป็นที่เรียบร้อย หลวงพ่อให้สัญญาณแล้ว ทุกคนก็เริ่มเดินกัน หนุ่มๆคนไหนโสด ก็เดินไปประกบสาวๆที่มาคนเดียว หรือมากับเพื่อน เพื่อจะได้สละโสดกับเขาบ้าง มาคนเดียวบ่ครับ ปั้น หนุ่มไทยบ้านแต่หน้าตาโอปป้า เอ่ยถามสาวน่ารัก ชื่อว่าแป้งที่ตนเดินมาประกบข้าง เออ แป้งยังไม่ทันจะตอบ ก็โดนอีกคนสวนขึ้นมาก่อน ตาบ่มืนบ่ว่าเขามากับกู เสือ หนุ่มไทยบ้าน ไทยบ้านของแท้ ชิงตอบ เออ ผู้บ่าวติครับ ปั้นไม่สนใจคนพูดกับเขาเมื่อกี้ แต่หันมาถามแป้งต่อ บ่จ้า หมู่กัน แป้งตอบตามความจริง ว่า เสือกหวงเขา ปันว่ามึงเป็นผู้บ่าวเขาเอาโลด ปั้นเยาะเย้ยเสือ เอ้า บักอันนี่ มึงกวนตีนกูบ่ เสือเริ่มไม่พอใจ ไผกวนตีน มึงคิดไปเองหรือเปล่า ปั้นยังกวนตีนต่อ มึง เสือยกมือขึ้นจะเข้าไปต่อยปั้น แต่ถูกแป้งห้ามเอาไว้ก่อน เสือ อย่า นี่มันในวัด เกรงใจเพิ่นนำ แป้งรีบดึงสติเพื่อน แล้วรีบดันเพื่อนไปข้างหน้าเพื่อหนีอีกคน ฝากไว้ก่อนนะมึง เสือหันมาชี้หน้าปั้น แต่ปั้นไม่สะทกสะท้าน มีแต่ยิ้มกวนตอบ ฝากมาเอาคืนเด้อ เดี๋ยวกูลืมก่อน ปั้นตะโกนบอกอีกคนพร้อมยิ้มอย่างพอใจ มีหยังมึง เข้ม เพื่อนของปั้นเดินมาหาหลังจากเดินกับสาวๆแล้วโดนปฏิเสธหมด บ่มีหยัง แค่เจอหมาหวงก้าง ปั้นยิ้มตอบเพื่อนของเขา มึงมักก้างบ่ คือสิไปแย่งหมามันกิน เอาบ่ บ้านกูก้างป่าบักหลาย พ่อกูใส่ไซมาตอนฝนตก ก้างเต็มอยู่ เข้มคนซื่อ ฉายานี้ได้มาตั้งแต่เกิด โอ้ยเนาะ มึงก็ซื่อคักโพด ปั้นเหนื่อยใจกับเพื่อนรักของตน แล้วรีบเดินนำหน้าไป ปล่อยเพื่อนยืนงงกับตัวเองอยู่ เอ้า กูผิดหม้องใด ก็ว่าหมาหวงก้าง ก็แปลว่ามึงอยากได้ก้างตั่ว รอกูนำ เข้มเกาหัวตัวเองอย่างงงๆ แล้วรีบวิ่งตามหลังเพื่อนของตน ทุกคนเดินเวียนรอบโบสถ์จนครบสามรอบ ก็นำธูปและเทียนมาปักในกระถางที่วัดเตรียมไว้ให้ ปีนี้คนหลายเนาะ แป้งมองดูผู้คนที่กำลังเอาธูปเทียนมาปัก แม่น เขาหนีน้ำท่วมกลับมาอยู่บ้าน มันเลยหลาย เสือตอบเพื่อน ชื่อหยังน้อครับ ลืมถาม จู่ๆเสียงที่คุ้นๆก็ปรากฏอยู่ด้านข้างแป้งอีกครั้ง แป้งจ้า แป้งยิ้มตอบคนถามตามมารยาท มึงยังตามมาอีกติ อยากโดนหมัดกูบ่ เสือจะเดินเข้าไปหาปั้น แต่แป้งใช้ตัวกันเสือไว้ก่อน ผมชื่อปั้นเด้อ อยู่หมู่สาม เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ ปั้นแนะนำตัว ไผอยากฮู้ เสือรีบพูดขัดทันที กูอยากตอบ ปั้นยิ้มยียวนกวนประสาทอีกฝ่ายต่อ ปะแป้ง ฟ้าวกลับ กูเหม็นขี้หน้าหมาแถวนี้ว่ะ เสือรีบดึงแขนเพื่อนของตน ปั้นหลุดขำออกมา ได้หมา กูคือบ่เห็น สูคือสิตาดีแท้ เข้มเอ่ยขึ้น กูว่ามึงต้องไปกินแบรนด์บำรุงสมองแล้วล่ะ เฮ้ย กูละเมื่อยกับมึงอีหลี ปั้นพ่นลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยใจกับเพื่อนของเขา กูผิดอีกละ จักแม่นหยัง เข้มไม่เข้าใจเพื่อนของเขาจริงๆ ก็ตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นหมาสักตัว แต่พวกนี้เห็น หรือว่ามันจะเห็นหมาผี อย่าเด้อ คนยังตาย้านอยู่ เข้มยกมือไหว้รอบๆ แล้วรีบเดินตามปั้น มึงรู้จักบักอันนั้นบ่ ปั้นถามเพื่อนรักของตน ไผ เข้มเลิกคิ้วถาม บักที่มากับคนชื่อแป้งแหม ปั้นพยายามอธิบาย อ๋ออ๋ออ๋อ มันชื่อเสือ อยู่หมู่สี่ บ้านที่มีโรงสีข้าวน่ะ เข้มตอบ บ่ ปั้นยิ้มอย่างนึกอะไรสนุกสนุกออก มึงมักมันบ่ เข้มเอ่ยถามขึ้น มักบ้านมึงบ่ คิดได้เนาะมึงนี่ ปั้นปวดหัวกับเพื่อนของเขามาก ก็เห็นมึงถามเนาะ เข้มแย้ง ถ้ากูถามพระ มึงสิบ่คิดว่ากูมักพระติ ปั้นประชดเพื่อน เอ้า มึงมักพระบ่ อย่าเด้อ มันบาปเด้ เข้มเอ่ยทำหน้าจริงจัง เฮ้ย ปะ กูว่า กูฟ้าวไปส่งมึงกลับบ้านดีกว่า ก่อนที่กูจะประสาทแดกไปคักกว่านี้ ปั้นพูดอย่างท้อใจ